สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของแผงไข่นะ แผงไข่ ในการเลี้ยงจิ้งหรีด เราใช้เพื่อเป็นที่หลบซ่อนตัวให้กับจิ้งหรีดเรานะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีวัสดุอย่างอื่นที่สามารถให้จิ้งหรีดหลบซ่อนได้ แล้วทำให้เขารอดชีวิต สามารถจับขายได้ทำกำไรได้ เพื่อนๆสามารถใช้ทดแทนตัวนี้ได้เลยนะ แต่ณปัจจุบันเป็นที่นิยมค่ะในการใช้แผงไข่เป็นที่หลบซ่อนตัวของแมลง แล้วก็ปัจจุบันค่อนข้างที่จะหายาก นะอาจจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มเลี้ยงเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ถ้าหากว่ามีวัสดุที่สามารถทดแทนได้ เพื่อนๆสามารถใช้ได้จ้ะไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้แผงไข่อย่างเดียว แต่ถ้าถามน้านิดความสะดวกเนาะถือความสะดวกของเราเป็นหลักทำงานง่าย แล้วก็แผงไข่ ต้องใช้แผงใหม่ตลอดเลยไหม ก็แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่ดุลพินิจแต่ถ้าเป็นน้านิดก็จะใช้อย่างนี้เลยค่ะเห็นไหม เยินขนาดนี้ก็ใช้ได้ นะคะแค่เราเคาะทำความสะอาด ตากแดดหลายๆแดดหน่อยนะหรือใครมีตู้อบก็อบฆ่าเชื้อโรคได้จะยิ่งดีค่ะ หรือใครขยันหน่อยก็อบเตาไฟค่ะย่างทีละแผ่นได้เหมือนกันสามารถนำกลับมาใช้ได้จนกว่าเราจะใช้ไม่ได้หรือเราจะไม่ใช้ นะคะในเรื่องแผงไข่ มันเป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆสามารถ เลือกวิธีที่ตัวเองจะประหยัดต้นทุนได้ นะคะส่วนในเรื่องของความสกปรกอะไรต่างๆเราฆ่าเชื้อ ให้ดีมันก็สามารถกลับมาใช้ได้อีก แล้วทีนี้หนึ่งบ่อ สำหรับน้องใหม่นะคะจะเกิดคำถามว่าหนึ่งบ่อที่เราจะเลี้ยงเนี่ยต้องใช้แผงไข่ กี่ใบ อ้างอิงจาก บ่อนี้ของน้านิดละกันนะคะ เป็นบ่อสมาร์ทบอร์ดเต็มแผ่น ไม่ได้ตัด นะแผ่นมาจากโรงงานแบบไหนเป็นแผ่นแบบนั้นเลย ใช้ทั้งหมดสามร้อยใบค่ะสามร้อยแผง ไม่ไม่ได้ใส่แน่นเกินไป ดึงระยะให้พอดีจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยใบนะคะหากว่าพื้นที่เพื่อนๆครึ่งหนึ่งของพื้นที่น้านิด ก็หารครึ่งออก หากว่าสองเท่าของพื้นที่น้านิดก็คูณจำนวนสองเท่าเข้าไปมันก็จะได้ จำนวนแผงไข่ที่เราจะต้องจัดหามาเพื่อไว้สำหรับเลี้ยงจิ้งหรีดของเรา นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ พบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระดีๆมาฝากอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ